จิตที่ตั้งไว้ผิด ดีโซดีสั่ง ยันตังกริกยิราเวรีวาปนะเวรินัง มิชาปนิหิตังจิตตังปาปิโยนังตะโตกะเร โจรเห็นโจรคนมีเวรต่อกันพบคนมีเวรด้วยกันจะพึงทำความพินาศใดต่อกัน จิตที่บุคคลตั้งไว้ผิดยังสามารถทำความพินาศให้บุคคลมากกว่านั้นเสียอีก อธิบายความ คำว่าจิตที่บุคคลตั้งไว้ผิดในพระคาถานี้ท่านหมายถึงตั้งไว้ในอกุศลกรรมบท10มีปาณาติบาตเป็นต้นและมีมิจฉาทิฏฐิเป็นปริโยสาร หมายความว่ามีความเห็นผิดจากทำนองคลองธรรมเช่นเห็นว่าความดีไม่มีความชั่วไม่มีทำดีสูญเปล่าทำชั่วสูญเปล่าดังนี้เป็นต้น จิตที่ตั้งไว้ผิดอย่างนี้ให้โทษมากทำความวอดวายให้มากมากกว่าโจรและคนมีเวรต่อกันจะพึงกระทำแก่กัน ท่านว่าคนพวกนี้ทำความพินาศให้แก่กันอย่างมากก็เพียงชาติเดียวแต่จิตที่ตั้งไว้ผิดย่อมให้ทุกข์ให้โทษนานกว่าสามารถให้เสวยทุกข์ในอบายสี่ไม่รู้จักจบสิ้น จิตของบุคคลจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดอันหนึ่งบุคคลที่ต้องเป็นโจรและเป็นคนมีเวรกันก็เพราะจิตที่ตั้งไว้ผิดนั่นเองเป็นมูลกรณี พระศาสดาตรัสพระธรรมเทศนาเรื่องนี้ที่แคว้นโกศล ทรงปรารภในโคบาลชื่อนันทะ มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องนายโคบาลชื่อนันทะ นายนันทะเป็นชาวสาวัตถีเป็นคนมั่งคั่งแต่ต้องการปกปิดฐานะของตนจึงไปรับจ้างเลี้ยงโคของท่านอนาถปิณฑิกะเศรษฐี อันหนึ่งท่านว่า เขาต้องการหลบหลีกการบีบคั้นของพระราชาจึงทำตนเป็นคนรับจ้างเลี้ยงโคทำนองเดียวกับชฎิลชื่อเกนิยะ หลบหลีกความบีบคั้นแห่งพระราชาด้วยการเป็นบรรพชิตรักษาขุมทรัพย์ของตนอยู่ นายนันทะถือเอาปัญจโครสในการอันสมควร วงเล็บเปิดคือไม่เพียงแต่เป็นคนเลี้ยงโคอย่างเดียววงเล็บปิด เมื่อมาสู่สำนักของท่านอนาถปิณฑิกะ เขาได้มีโอกาสเฝ้าพระศาสดาฟังธรรมและทูลวิงวอนพระศาสดาให้เสด็จไปสู่สำนักของตนบ้าง พระศาสดาทรงรอคอยความแก่กล้าแห่งอินทรีย์และญาณของเขาอยู่จึงไม่ได้เสด็จไปทันที ต่อมาเมื่อทรงทราบว่าอินทรีย์เขาแก่กล้าพอที่จะบรรลุมรรคผลได้แล้วพระศาสดามีภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่เป็นบริวารได้เสด็จไปยังที่อยู่ของนันทโคบาล แต่ไม่ได้เสด็จไปยังเรือนของเขาทีเดียวเพียงแต่ประทับใต้ต้นไม้แห่งหนึ่งใกล้บ้านของเขา นายนันทะทราบแล้วพอใจรีบไปเฝ้า ถวายปัญจโครส ทานอันประณีตแก่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขตลอด7 วัน ในวันที่7พระศาสดาทรงอนุโมทนาแล้วตรัสอนุปุพพิกถา5คือ1ทาน2ศีล3สวรรค์4โทษของกาม5อานิสงส์ในการหลีกจากกาม มีทานเป็นต้น เมื่อจบเทศนานายนันทะได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน รับบาตรพระศาสดาแล้วตามทรง เสด็จไปไกลพอควรแล้วพระพุทธองค์ทรงรับบาตรจากเขาแล้วรับสั่งให้กลับ ขณะเขาเดินกลับนั่นเองนายพรานคนหนึ่งแทงเขาถึงแก่ความตาย หมู่ภิกษุที่ตามมาข้างหลังเห็นความตายของเขาแล้วทูลพระศาสดาว่า ความตายของนันทะมีขึ้นเพราะการเสด็จมาของพระพุทธองค์ พระศาสดาตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเราจะมาหรือไม่มาก็ตามนายนันทะจะรอดพ้นความตายไปไม่ได้เขาต้องตายในวันนี้แน่นอนนายพรานจะต้องฆ่าเขา ภิกษุทั้งหลายจิตซึ่งตั้งไว้ผิดย่อมทำความพินาศให้แก่ตนยิ่งกว่าโจรและคนจองเวรจะพึงทำแก่กัน ดังนี้แล้วตรัสพระพุทธพจน์ว่า ดิโซดิสั่งยันตังกะยิราเป็นอาทิมีนัยยะดังได้พรรณนามาแล้วแต่ต้น